หาสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ ท่านมาครับ และท่านเหล่านี้มีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีท่านปัจจุบันที่เราได้มาครับ สำหรับผู้เข้าแข่งขัน กับข้อนี้คุณคิดอย่างไรบ้างครับ และคุณจะแก้ปัญหานี้อย่างไรบ้างครับ ผมจะถามซ้ำอีกหนึ่งทีครับ ที่มาของสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวมาจากการแต่งตั้ง ทั้งจากคณะคสชและจากผู้ทรงคุณวุฒิไม่กี่คนครับสรรหาสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ ท่านนะฮะท่านเหล่านี้มีโอกาสเลือกท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันครับ คุณคิดยังไงกับข้อนี้ครับ และถ้าเกิดคิดว่าเป็นปัญหาครับ คุณจะแก้มันอย่างไรบ้าง เชิญท่านแรกตอบครับมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
ค่ะสำหรับท่านนายกเราก็ขึ้นชื่อเรื่องความไม่โปร่งใสอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคงจะไม่แปลก ที่จะมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น หรือว่าการซื้อเสียงสำหรับการแก้ไขปัญหานี้สำหรับฟ้าฟ้ามองว่าต้องเปลี่ยนยกแผงค่ะ โดยเฉพาะนายก เราต้องเปลี่ยนผู้กำจายเอ่อเราต้องเปลี่ยนผู้กระจายอำนาจ หรือว่าเปลี่ยนทัศนคติของนายกแต่คงเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนายกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญท่านต่อไปมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ครับ
ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยการที่ผู้นำประเทศเฮาบอกว่าสิมีสิทธิ์เลือกสวสองร้อยห้าสิบคน เป็นสิทธิ์ของเฮาความหมายคือบ่มีสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าท่านเลือกไว้แล้วสิให้เลือกเฮ็ดหยังก็สั่น เพราะฉะนั้นต้องให้เลือกปัญหาเดียวที่จะแก้ได้ก็คือเปลี่ยนผู้นำประเทศ เพราะฉะนั้นแล้วส่งออกไปค่ะคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
เชิญมิสแกรนด์ขอนแก่นครับ
คุณมีสิทธิ์มีเสียงที่ดี แต่ทำไมคุณไม่ใช้สิทธิ์เสียงนั้นให้มีความหมาย สองร้อยห้าสิบ เสียงที่คุณได้ซื้อมานั้น ไม่ทำให้ประชาชนอย่างเราลืมตาอ้าปากได้สักที ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนผู้นำ เปลี่ยนยกแผง เปลี่ยนสส เปลี่ยนทุกคน ให้ประชาชนเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์ชุมพร
เราทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าท่านนายกและสภาเกิดการคอร์รัปชันกันบ่อยมาก และสำคัญก็คือชลอตอยากจะฝากบอกนะคะว่าคุณอย่าพูดเลยค่ะว่าประเทศไทยเป็นประเทศของประชาธิปไตย ในเมื่อคุณยังซื้อเสียงอยู่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์เชียงราย
ท่านนายกคุณบอกว่าประเทศนี้เป็นประเทศประชาธิปไตยใช่ไหมคะ อยากให้กลับไปคิดนะคะ กลับไปคิดตัวเอง แก้ไขตัวเอง แล้วก็ปรับทัศนคติของตัวเองนะคะ ว่าควรที่จะปรับปรุงจุดไหน เพราะว่าเราต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริง ถ้าไม่มีประชาชนรัฐบาลก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์เชียงใหม่
ชมพูอยากจะบอกกับรัฐบาลชุดนี้ค่ะ ว่าให้รู้จักละอายแก่ใจบ้างนะคะ ที่ปัจจุบันคุณบริหารประเทศได้วอดวายและพินาศขนาดนี้ และทางแก้นะคะ คิดว่าคงจะต้องเริ่มต้นที่ตัวเราค่ะ อาจจะต้องศึกษาถึงผลงานที่ผ่านมาของผู้แทนราษฎรนะคะ ว่ามีผลงานอย่างไร และสุดท้าย ชมพูอยากจะฝากไว้ค่ะ ว่า ถ้าเรายังนิ่งเฉยและยังเลือกรัฐบาลห่วยๆสุดท้ายความเฮงซวยก็จะอยู่กับพวกเราตลอดไปค่ะ
มิสแกรนด์นนทบุรี
ค่ะ ทางแก้ไขปัญหานะคะ มารีมองว่าเราประชาชนทุกคนรวมถึงคนในฮอนี้ควรมีสิทธิ์ในการเลือกสสหรือผู้นำค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่เป็นประชาธิปไตย ประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ดังนั้นค่ะ คุณนายกคะคุณควรคืนประชาธิปไตยให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นค่ะโปรดฟังเสียงของพวกเราบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์แพร่
ประชาธิปไตยเหรอคะ แปดปีแล้ว แปดปีเลยเหรอคะ ที่คุณต้องให้คนอื่นรอ ไม่คิดจะพัฒนาเลยเหรอคะ มารอมงมิสแกรนด์มาหกปี พัฒนาตัวเองขึ้นเยอะ คุณพัฒนาประเทศแล้วหรือยังคะ ถ้าคุณยังไม่พัฒนาประเทศเปลี่ยนได้แล้วค่ะ อย่าทนหน้าด้านอยู่อย่างนี้ต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์ภูเก็ต
ไฮดี้เชื่อว่าทั้งหอนี้ไม่มีใครเลือกท่านมาค่ะ และท่านมาได้ยังไงคะ ถ้าไม่ได้มาจากการซื้อเสียงซื้อสิทธิ์หรือซื้อคนที่จะมาเลือกท่านเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ทางแก้ของไฮดี้คือ ถ้าเรามีนายกโง่ เราจะตายกันหมด เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้วค่ะ แล้วคืนประชาธิปไตยให้กับพวกเราค่ะ
มิสแกรนด์อ่างทอง
หนูดีไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะกับการกระทำแบบนี้ของนายกรัฐมนตรีและสมาชิกทุกคน เพราะคุณขึ้นชื่อว่าเป็นตัวแทนของราษฎร เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นประชาชนควรมีสิทธิ์ที่จะเลือกใครก็ตามที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าและพัฒนาประชาชน ทางแก้คือการที่เราประชาชนทุกคนรู้จักสิทธิของตัวเองว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้าง และลุกขึ้นมากล้าที่จะเรียกร้องสิทธิของเรากลับคืนมาค่ะ เพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หากประชาชนมีความรู้รัฐบาลโง่ๆก็จะไม่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
สิบสิบสิบไม่หักค่ะ
และนี่คือสิบคนสุดท้าย Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง
ตอบคำถามสุดยอดมาก ชาว TikTok ว่าไง